เรามาชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ที่ไร่บนดอย นี่เป็น ถั่วดำ ถั่วม่วง นี่เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับช่วงเย็นๆ ตรงจุดนี้ เรามาชม ไร่บน ดอยนะครับ ตอนนี้เขาเกี่ยวเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ เอาไป นวดนะครับ เป็นถั่วพลูนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ เราก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ให้ชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆ นี่เป็นดอกได้ พรุ่งนี้ เขาก็น่า จะมานวดแล้วนะครับนวดเข้า นี่เป็นต้นหอวอ ผักอีลืน สุดยอดบรรยากาศนะครับ มาอยู่บน จุดนี้ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เป็นที่ที่เขาจะเตรียมนวดเข้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะนวดก่อน นวดเข้ากัน นี่เป็นตะวันตกนะครับช่วงนั้น แต่ว่าเราไม่เห็นตะวันนะครับเห็นบรรยากาศตามไร ก็ ประมาณนี้นะครับบรรยากาศบนเขา สุดยอดบรรยากาศนะครับ นี่ข้าวที่เตรียมไว้นู่นก็มีกระท่อมอีกหลังหนึ่ง นี่เป็นบรรยากาศช่วงตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ในไร่บนดอยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศบน ดอยยามเช้าๆนะ สุดยอดบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ไร่ พื้นนี้เขากำลัง จะมานวดเขานะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วหลายวันแต่ว่ายังไม่หมด เป็นต้นถั่ว นี่เป็นกระท่อม บนในไร่นะครับ ภายในกระท่อมนะครับ มี เครื่องอำนวยความสะดวก นิดหน่อย โอ้ช่วงเช้ามีทะเลหมอกเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศช่วง เช้าๆบน ยอดเขาแห่งนี้นะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกแต่ว่าเรา จะ ไม่เห็นพระอาทิตย์นะครับด้านตะวันออก เพราะมันจะมีภูเขาและต้นไม้บังเราจะดูทางด้าน ตะวันตกแล้วก็ทิศใต้นะครับ ช่วงเช้าบรรยากาศดีมากนะครับ สุดยอดบรรยากาศ สุดยอดบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปชมทะเลหมอก ให้เห็น มุมกว้างๆอยู่ข้างล่างนะครับ เราจะเดินลงไปทางนู้น ในที่สุดเรามาเห็นชมทะเลหมอกแบบ เห็นแบบกว้างๆนะครับโอ้บรรยากาศสวยงามมากนะครับ สุดยอดบรรยากาศนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับบรรยากาศ ไร่เจ้านี้เขากำลัง เขานวดเสร็จแล้วนะครับ นวดเสร็จแล้ว เดี๋ยวว่ามาตักเอา เขาแล้วก็มา เก็บขนไปยังไม่ได้ขนไปนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดนะครับนี่ สวยงามมากนะครับนี่คือทะเลหมอกยามเช้า ที่เรามาชมในวันนี้นะครับ สุดยอดความสวยงามนะครับ นี่เป็นทะเลหมอกช่วงเช้า จากจุดนี้เราสามารถที่จะเห็น มองเห็นดอยอินทนนท์ได้นะครับ นั่นนะครับคือดอยอินทนนท์นะครับ จะมองเห็นอยู่ลางๆอยู่นั่นนะครับ โอ้สุดยอดบรรยากาศนะครับ